รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับนินแวนฮะ คือไซส์ใหญ่ไซส์ตัวนี้เอง มาแล้วครับนินจิ๋วตอนนี้ก็ได้เรื่อยๆครับใส่ทอด
เลิศค่ะ
มาแล้วครับปลาทูฮะ ว้าว ครับอืมใหญ่เชียว สวัสดีครับนะนะวันนี้ผมมาอยู่ที่คลองวังน้อยฮะ ตรงไหนก็ไม่รู้นะ เข้ามาไม่เห็นมีคนตกเลย เขาตกตรงนี้เปล่าวะ เนี่ยฮะ ตรงนู้นจะเป็นตลาดนะวัดอะไรก็ไม่รู้อะ เออ ปกติกะว่าคนน่าจะเยอะนะทำไมคนไม่มีไม่รู้ แปลกๆอยู่ครับไงก็สู้คอยลุ้นต่อไปครับผมเป็นกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวสมเหยื่อก่อนลงไปสองคันพอก่อนแปลกๆไงไม่รู้อะ อ่าสู้ครับครับผมตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่คลองวังน้อยแล้ว ใช่ป่ะไม่รู้อ่ะ ตกปลาตรงนี้ป่ะ บรรยากาศมีรถเข้ามาหนึ่งคันแล้ว ไม่รู้ใช่นักตกปลาหรือเปล่าเหมือนไม่ใช่แหละ หรือเขาไม่ให้ตกตรงนี้วะ มันก็ไม่ใช่วัดแล้วเนาะ ทำไมไม่มีคนอะหมายดีด้วย ไปครับผมลุย ลองดูครับ ครับผมวันนี้เหยื่อที่ไทยนะครับเนี่ยดูเอาเองแล้วกัน โอ้ยมีโอเมก้าด้วยเว้ย ของใครไม่รู้อ่ะอันนี้อันนี้คือคือผมไม่รู้นะผมก็มั่วๆมานะ เอาละไปดูกันครับไปลุ้นกันไม่รู้จะได้เปล่า สูตรไม่เหมือนกันทุกวันดูกันเองแล้วกันครับผสมผสมรวมๆกันแหละโอเคครับไป มาแล้วครับคลองวังน้อยตัวแรกฮะ นินแว้นครับ รู้สึกว่าเราจะใช้ตัวเบ็ดเบอร์ใหญ่ไปของเก่ามีเบอร์หนึ่งไงก็เลยใช้เบอร์หนึ่งก่อนเดี๋ยวว่า ถ้าเป็นศูนย์จุดห้าน่าจะบันเทิง <laughs> หมดฝูงไปครับสู้ต่อไปครับผม ลุยๆ กว่าจะได้ไอ้คันนี้ใส่ขา มาแล้วครับนินแวนฮะ ตัวเบ็ดเบลเลอร์เลย เอาเบ็ดเบอร์หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องน่าจะต้องไปเปลี่ยนเบ็ด อืมโหดแล้ว ต้องเป็นศูนย์จุดห้าซะแล้วมั้ง นึกว่าไซส์ใหญ่ได้ตัวเท่านี้เอง โอ้อะไรวะ
ตอนทำคลิปนะพี่
ใช่ครับ
ได้บ้างหรือเปล่า
ได้สามตัวเอง มีแต่ตัวเล็กอะ
ไป เห็นเขาลงในเพจไงพี่เลยมาดู
เออมีมีปลาเยอะแหละ แต่ไม่ค่อยติดตัวมันเล็กเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวเบ็ดเนี่ยใช้เบอร์หนึ่งเนี่ย ได้ตัวเล็กอะตัวไม่ใหญ่
เห็นเขาลงมีแต่ไซส์ประเภทประเภทเลย
สวยเขาขับเข้าไปเองว่ากัน เราไม่ได้เข้าอย่างนี้มันล่มไงจอดเลย เห็นขับเข้าไปสองคันเองวะ ไม่รู้ได้ยังไม่รู้อะ ว่าจะเปลี่ยนตัวเบ็ดดีกว่าผมตอนนี้มาแล้วครับนี่
ว้าว
วัดไม่ติดนะหลุดบ่อยตัวไซส์ไม่ใหญ่มากตอนนี้เปลี่ยนเบ็ดเป็นเบ็ด ชินุเบอร์ ศูนย์จุดห้า ก็พอได้อยู่ครับ จะหลุดส่วนใหญ่จะหลุด มันมีไซส์เล็กด้วยไง นี่ครับ ไปไงไงก็อย่าลืมตามเป็นกำลังใจด้วยผมมอเตอร์จิ้งไทยแลนด์ครับ อี พี นี้มาเยือนคลองวังน้อยครับหมายดังหมายดังปะจิ๋ว มาแล้วครับนินจิ๋ว <laughs> ปลาแดงไปสองตัว อยู่ไซส์เล็กอะ ครับผมตอนนี้ก็ได้เรื่อยๆครับไซส์ทอด ไซส์ปลาเค็มอ่ะเค็มๆเลยอ่ะ ปลาตัวค่อนข้างจะไม่ค่อยใหญ่ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า ครับนี่เลยเดี๋ยวก็ลงน้ำแล้ว <laughs> นี่ฮะ กินตลอดนะแต่หลุดหมด น่าจะเป็นเพราะ ตัวมันเล็กอ่ะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นตะกร้อตะกร้อไม่วิ่งครับตะกร้อตาย แล้วเป็นตะกร้อวิ่งวัดไม่ติดเลย เดี๋ยวลองดูครับผม มอเตอร์วิ่งไทยแลนด์ครับไป
แล้ววันนี้วันอะไรนะ
วันเสาร์
ครับอันไหนคนนี้ว่า
พรุ่งนี้มึงเต็ม ช่วงนี้ล้นแน่นอนลงมาเลยเนี่ยแน่น ตรงนี้น่าจะคนเต็มแน่เลยตรงนี้
โอ้โห ขวดบงขวดเบียร์ ขวดเหล้าขาว
อืม
เหลือขวดลูกตา
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เนี่ย
ทั้งถุงทั้งปลา
มาพร้อม เหมือนค่อยๆนึกอย่าเพิ่งรีบเยอะดิ ค่อยๆค่อยกระตุก เยอะๆเออปล่อยเรื่อยๆสาวไม่เรื่อยใจเย็นๆเออให้มันเล่นตามธรรมชาติ อืม
ไปแล้ว ตัว ตัวไม่ใหญ่กับเขาเลย <laughs> คุณครับ
ก็ยังดีนะ
อืม มาแล้วครับปลาทูฮะ ปลาทู มาแล้วครับผม ปลาทูครับ สองตัวแรกฮะโอ้โห หมดจะกินกินคู่เลยฮะแต่ปลาตัวไม่ค่อยใหญ่นะที่นี่ นะ ไงก็คอยรู้ต่อไปผม ยังไงก็อย่าลืมตามมอเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับ ยังไงก็อยู่ที่ โอ้ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาล้างไปนะ ส่วนใหญ่เขาตกข้างในกันนะปลาอยู่ข้างในเยอะ นี่ครับคลองวังน้อยครับ อยุธยาครับ แก มาอีกแล้วครับพังเละเทะงานนี้
เยอะเดี๋ยว
มีไซส์มีไซส์
โอ้ยปลาจุกอะ
มีไซส์มีไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
โอ้เยอะ
เป็นไงลุงปลาไหลกิน
ไอ้ไหล
มาแล้วครับตัวใหญ่ขึ้นแล้ว ว้าว มาแล้วครับ มาแล้วครับผมปลาตะเพียนตัวแรกครับผม นี่ มาแล้วครับเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ มาแล้วครับวังน้อยครับของวังน้อยเรา ใช้เริ่มขยับเข้ามาหน่อยละ นะครับเนี่ยมีลุงมานั่งเป็นเพื่อนนะครับตอนนี้ครับ สุดยอดเมาแน่นอนงานนี้ ดึบหน่อย ครับผมตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ ปลากินค่อนข้างจะจัดนะแต่ก็ วัดไม่ติด ตัวเบ็ด ศูนย์จุดห้า นะ แล้วก็เป็นตะกร้อวิ่งตะกร้อวิ่งไม่ติดเลยอ่ะต้องทำเป็นตะกร้อตาย อืมเพราะว่าปลาตัวเล็กมากครับไม่ใช่ปลาตัวใหญ่อ่ะ หมายผมอยู่นี่เลยครับ นี่นะฮะหมู่บ้านอะไรไม่รู้เนี่ย เลี้ยวปุ๊บเข้ามาสะพานแรกเลยครับ เข้ามาเลี้ยวซ้ายต้นไม้แรกด้วยหมายใครไม่รู้ เรามามั่วกันครับ บรรยากาศครับผมลุงไปไหนแล้ว ลุงสายยี่แปดเราไปไหนเนี่ยไปตกปลาหมอแล้วมั้ง นี่ครับหมายอยู่ข้างในนู้นนะฮะ คณะต้องเข้าไปข้างในนู้น ตกกันตุ่มเลยอ่ะน่าจะตัวใหญ่อยู่ โซนเราตัวเล็กครับ นี่ฮะไหนก็คอยเป็นกำลังใจครับลุ้นต่อไปครับผม ฝั่งนู้นก็มีนะนะตกอยู่นะ มาดูกันครับ ต่อติ๊กติ๊ก ต่อติ๊กติ๊กแล้วก็หายฮะ ไหนไหนนะ มันเป็นปลาเล็กเข้าตอนนี้ ตัวใหญ่ไม่มีหลงเลยครับ อ้าว อะไรร่วงแล้วต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> มีชะโดนะฮะในคลองนี้ เมื่อกี้มันเข้ามาโอ้ได้กินลูกปลาตัวเบลเลอร์เลย เนี่ยปลาอยู่ตรงนี้แหละแต่เราคว้างไปฝั่งนู้นเว้นกรรมเว้นกรรม ต้องให้นานาฝั่งนู้นฮะ มาแล้วครับตอนนี้ไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว้าว นีนหมานครับวันนี้ครับ Monster Fishing Thailand ครับมะเหมี่ยวศรีครับ คลองวังน้อยครับมาถึงแล้ว มาแล้วครับโอ้โหกินคามือตัวนี้สุดยอด แกะครับนี่ครับ เอาละลุงจับได้ครับ <laughs> บอกปลานิลตัวเท่านี้ฮะไงจับได้อยู่แล้ว อ๋อครับครับลุงครับโอ้โห นี่มีคนละแกะด้วยตัวเบ็ดคม คมกว่านิ้วคนนะ แต่ปลาไม่ค่อยติดหรอกครับ อ่าวันนี้มี กิติมศักดิ์มาแกะปลาให้เลยครับโอ้โห ยอดครับผม
Red ค่ะ
มีเข้าติดตามมอเตอร์วิ่งแลนด์นะครับ อี พี หน้าจะไปที่ไหนก็คอยติดตามรายการด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ มาครับเรื่อยๆครับผม คลองวังน้อยครับติดแก้มด้วยอะไรวะเนี่ย ปลาที่นี่ไซส์เล็กนะปลาไซส์ใหญ่ ยังไม่เจอฮะตอนนี้ก็ คอยลุ้นกันต่อไปครับจะได้ไซส์ใหญ่เปล่า ไปสู้ๆครับ เฮ้ยเหนื่อยยังไม่พักเลยครับวิ่งวัดปลาอยู่นะมาแล้วครับช่วงตอนนี้ปลาเล็กเข้าครับ สักกระหนวดตอนนี้ก็ ฝนเริ่มมานะครับ ไงก็ อีกสู้อีกสักพักครับเดี๋ยวก็กลับละสู้ต่อไปครับ มาแล้วครับผมกินคามือฮะ วางไปยังไม่ได้วางเบ็ดเลยกินแล้วอ่ะ มันจะมีปลานิลไซส์อย่างเงี้ยครับ ดู โอ้โห มีไซส์นี้ก็เล็กกว่านี้อีก แต่ก็วิ่งไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะอ่ะที่เนี่ยผมว่านะ ผมจะตะกร้อวิ่งเนี่ย มันกินแล้วมันก็วัดไม่อยู่ เนี่ยตะกร้อวิ่ง ตกที่สงสัยต้องเป็นตะกร้อตายอ่ะน่าจะดีหน่อยเพราะว่า ผมวัดหลุดตลอดเลยตะกร้อวิ่งหรือเราไม่ถนัดก็ไม่รู้เนาะยังไงก็ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมเอาละป่ะลุยต่อ ฝนมาแล้ว มาอีกแล้วครับเรื่อยๆฮะ ก่อนกลับหนีฝน กินจัดอยู่นะ ที่นี่แต่ว่าไซส์ค่อนข้างจะเล็ก นี่ฮะ อันนี้กินไม่รู้ตัวเลย <laughs> กินเบาโคตรอันนี้ ครับ เอออ้วนเติบเลยเหยื่อกูทั้งนั้นเลยนี่ว่า ไปครับเรื่อยๆครับ ก่อนกลับครับ ไซส์ทอดฮะที่นี่โอ้โหทอดกรอบด้วย เรื่อยๆครับผมสามโมงแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงแล้วกัน นี่ครับ ไปสู้ต่อไปครับ นี่ครับตัวนี้ก็กินนอนเลย ทำไมเก็บเบ็ดก็ไม่รู้ กินไม่ไม่ลากเบ็ดเลยอ่ะ ไงก็อย่าลืมติดตามนะฮะมะเหมี่ยวศรีมอเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับ อี พี หน้าจะไปที่ไหนก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมอย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เย้ ไปแกะ ครับวันนี้ครับมี คนละแกะมาครับ มีโปครับโอ้โหยอดครับ ตอนนี้ก็สามโมงกว่าแล้วปลากินนัวเลยอ่ะ แต่ไซส์ไม่ใหญ่เนี่ยวันนี้ก็มีลุงมานั่งเป็นเพื่อนครับผมลุงเจ้าถิ่นครับ สายเมาครับวันนี้ นี่จักรยานจักรยานสีแดงด้วยนี่ ผลงานวันนี้ครับ บอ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 ที่ใหญ่นี่เลยขวด
<laughs> ดูดู
บึ้มเลยครับตอนนี้ครับ หมายคลองวังน้อยครับวันนี้ก็ เข้าเป้าแหละได้เพียบเลยเหนื่อยมากแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับไงก็อยู่ตาม Fishing Thailand ครับ อี พี หน้าจะไปที่ไหนก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยผม
สักสี่ห้าตัว
ฮะ ลุงเลือกเลยครับ
เออเออเดี๋ยวมึงจับเถอะ
อืม เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนลุงก็
เออนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลัง
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ